คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าดีงามมากๆเลยเพื่อนๆได้ทั้งกระเป๋าฟรีใบหนึ่งนะครับได้ทั้งคะแนนพิเศษเนี่ย1,000เลยนะครับและที่สำคัญคือใช้สิทธิ์ได้นะตอนนั้นเลย ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็จัดให้เลยสำหรับเพื่อนๆสมาชิกกิฟฟารีนทุกคนนะครับสมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะครับสมาชิกเดิมสมาชิกไม่เก่านะครับสายงานไหนก็แล้วแต่นะครับผ่านไปผ่านมาเนี่ยผมขออนุญาตแชร์ข้อมูลให้แล้วกันนะครับเชื่อว่าหลายท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับหรือว่าหลายท่านทราบแล้วแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ใช้สิทธิ์สำหรับไอเทมตัวนี้นะครับบัตรสมาชิกตัวนี้จะซ่อนอยู่นะครับจากบัตรสมาชิกกิฟฟารีนปกติเดี๋ยวผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับคือว่าสมาชิกกิฟฟารีนทุกคนเนี่ยหลังจากทำบัตรแล้วนะครับเวลาซื้อสินค้าเนี่ยเขาจะได้เป็นส่วนลดนะครับแล้วตัวคะแนนนะครับคะแนนที่เพื่อนๆได้จากการซื้อสินค้าในแต่ละบิลเนี่ยจะถูกเอามาสะสมนะครับ คืนให้เขาเรียกว่าในรูปแบบของเงินปันผลนะครับรวมถึงการรักษาสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยนะครับแต่ว่ามันจะมีบัตรอีกใบหนึ่งครับเพื่อนๆเป็นบัตรที่ซ่อนอยู่นะครับเรียกว่าบัตร Gift Club นะครับบัตร Gift Club ตัวนี้นะครับความพิเศษของมันก็คือว่าเราซื้อของปกตินี่แหละนะครับซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แล้วยอดตรงนั้นนะครับ จะเป็นคะแนนนะครับเข้าสู่บัตร Gift Club ตรงนี้ให้อีกทีหนึ่ง สะสมแต้มตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาแลกซื้อสินค้าในราคาที่พิเศษลงไปอีกนะครับเรียกได้ว่า ถูกกว่าราคาสมาชิกในอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับวันนี้ผมมาแนะนำให้นะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้ทำนะครับมาดูกันเลยครับเป็นบัตรสมาชิกตัวนี้นะครับเพื่อนๆเรียกว่าบัตร Gift Club นะครับทุกๆการซื้อนะครับสินค้าของเพื่อนๆเนี่ยในรหัสสมาชิกของตัวเองนะครับทุกๆ10 PV เพื่อนๆจะได้รับ1แต้ม Gift Club นะครับสะสมเอาไว้ได้ตลอดเลยนะครับไม่มีการตัดรายเดือนหรือว่ารายปีใดๆทั้งสิ้นนะครับสะสมแล้วนะครับเอาแต้ม Gift Club ตรงนั้นเนี่ยไปแลกซื้อสินค้าที่ร่วมรายการนะครับราคาเนี่ยผมบอกได้ว่าประหยัดลงไปอีกเท่าหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆวิธีการนะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยสมัครนะครับบัตรตัวนี้ก่อนนะครับ สมัครได้ที่สำนักงานธุรกิจทั่วประเทศนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็ติดต่อ upline ของท่านได้เลยนะครับสมัครผ่านทางออนไลน์นะครับ Line at Official เนี่ยไม่ได้นะครับ1101 ก็ไม่ได้นะครับสมัครที่เว็บไซต์ของบริษัทก็ไม่ได้นะครับต้องสมัครที่สำนักงานธุรกิจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับณวันที่สมัครเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับไปเลยนะครับคะแนนพิเศษ 1,000 คะแนนนะครับอันนี้คือได้ไปฟรีๆเลยนะครับได้คะแนนไปแล้วเพื่อนๆใช้สิทธิ์ณตอนนั้นแลกซื้อสินค้าได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับนี่เพื่อนๆจะรับกระเป๋าแบบนี้นะครับไปด้วยเลย1ใบนะครับเพื่อนๆและพิเศษยิ่งกว่านั้นอีกนะครับถ้าเราช็อปสินค้าในช่วงวันเกิดของเรานะครับเพื่อนๆจะได้รับคะแนนคูณ10ไปเลยนะครับภายใน3วันเท่านั้นนะครับก่อนวันเกิด1วันหรือว่าตรงกับวันเกิดพอดีนะครับหรือว่าหลังจากวันเกิด1วันนะครับภายใน3วันนี้นะครับเพื่อนๆเข้ามาช็อปเนี่ยได้แต้มคูณ10ไปเลยครับ และอย่างที่บอกนะครับแต้มเนี่ยสะสมให้ตลอดนะครับไม่มีการตัดรายเดือนหรือว่ารายปีออกนะครับใครจะสะสมเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนแต้มก็แล้วแต่นะครับอยากแลกเมื่อไหร่ก็แลกได้เลยครับ ทีนี้มาดูรายการสินค้าที่ร่วมรายการกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ สินค้าแนะนำนะครับประจำเดือนก่อนนะครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับมีสินค้าแนะนำอยู่3รายการนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับสินค้าแลกซื้อประจำเดือนนะครับเพื่อนๆผมนับดูแล้วเนี่ยเกือบ50รายการเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่แลกซื้อที่200คะแนนนะครับไปจนถึงสูงสุดที่600คะแนนนะครับผมจะชอบแลกซื้อนะครับก็จะเป็นตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็แลกซื้ออีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นยาสีฟันพรีเมียมนะครับนี่ยาสีฟันพรีเมียมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าสมชื่อพรีเมียมจริงๆนะครับดีที่สุดนะครับในแบรนด์กิฟฟารีนเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้เป็นสูตรสกัดสมุนไพร15ชนิดนะครับแล้วก็จะมีนะครับสินค้าที่ผมอยากแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นน้ำมันปลานะครับตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นสูตรเพิ่มปริมาณ DHA ขึ้นมา4เท่าจากสูตรเดิมนะครับรุ่นนี้เป็นขนาด60แคปซูลนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ที่แลกซื้อกันบ่อยๆเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับครีมกระปุกสีแดงนะครับตัวนี้จะเป็น night cream นะครับสูตร astaxanthin นะครับคนที่มีผิวแห้งนะครับแล้วก็มีริ้วรอยนะครับร่องลึกจุดด่างดำเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ต้องพูดถึงตัวนี้เลยนะครับ Retinol Gel ครับนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็คุณสมบัติก็จะคล้ายๆกันนะครับกับกระปุกสีแดงแต่ว่ามันจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ผิวค่อนข้างมันนะครับมีน้ำมันมะกอก Extra Virgin ให้อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ครีมบำรุงผิวหน้าเหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือว่ามีสารกันแดดเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนๆใช้เป็นครีมตอนเช้าได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกครีมกันแดดนะครับมีอาหารเสริมไลโคปีนนะตัวนี้สาวๆก็ชอบทานอยู่นะครับแล้วก็จะมีโคลีนนะครับช่วยบำรุงสมองด้วยนะครับเพื่อนๆมีขมิ้นชันนะครับช่วยเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็มีเมล็ดแฟลกด้วยนะครับช่วยปรับสมดุลนะครับสำหรับ ผู้ใหญ่วัยทองนะครับสินค้าทุกๆรายการนะครับเพื่อนๆสะสมคะแนนแล้วสามารถใช้สิทธิ์แลกซื้อได้เลยนะครับใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับเพื่อนๆราคาเนี่ยเรียกได้ว่าประหยัดลงไปอีกเท่าหนึ่งของราคาสมาชิกเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเข้ามาใช้สิทธิ์ Gift Club เหมือนกันนะครับนี่เลยครับเพื่อนๆ น้ำมันมะกอกนะครับ Extra Virgin รุ่นนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมนะครับผมแลกซื้อไปนะครับนี่กระปุกหนึ่งนะครับ ก็ปกติเนี่ยราคาสมาชิกก็เกือบ500 บาทนะครับใช้สิทธิ์แค่200กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ประหยัดไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดจะถามนะครับว่าบัตร Gift Club ตัวนี้มันเหมาะกับใครบ้างนะครับผมบอกเลยว่า เหมาะกับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนเลยนะครับ คนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยคุณใช้นะครับแต้ม Gift Club ที่สะสมมาเนี่ยนะครับในการซื้อสินค้าเนี่ยประหยัดลงไปได้เยอะนะครับ ส่วนคนที่เป็นนักธุรกิจนะครับ สามารถที่จะแลกซื้อนะครับสินค้าที่ร่วมรายการเนี่ยเอาไปขายต่อเพื่อทำกำไรก็ได้นะครับ หรือว่าช่วงนี้ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ อาจจะแลกซื้อนะครับสินค้าที่ร่วมรายการเนี่ยจัดเป็นเซตนะครับไปเป็นของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เรารักก็ได้เหมือนกัน โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เอามาแนะนำให้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้มีบัตรสมาชิกนะครับ ยังไม่ได้เป็น member นะครับ ก็ติดต่อขอทำบัตรเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ หรืออาจจะลงทะเบียนเข้ามานะครับนี่ที่แพลตฟอร์มตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม คนที่มีคำถามนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบให้ทุกๆคำถามเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ